มันจะขึ้นเลขซ้อนกันเพื่อนๆสังเกตไหมเมื่อกี้ ไนโบไม่มีวันแป๊กถ้ารู้หนึ่งสิ่งนี้ สวัสดีครับผมเอ็มวันนี้เราจะไปรู้วิธีการโบยังไงไม่ให้แป๊กแบบ จะว่า 100% ก็ได้ถ้าเกิดเราตีบ่อยๆก็จะเริ่มจำสถานที่นะครับแล้วก็บวกกับการใช้เทคนิควิธีนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีทฤษฎีรายละเอียดนะครับแต่ผมขอไม่พูดแบบละเอียดมากเอาแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็ไปลองจริงๆเลยในแบบคุกหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วตียังไงไม่แป๊กนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเอาแบบคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวนะครับ อันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆลองนึกภาพตามนะการโบแป๊กก็คือมันจะมีคนก็จะเรียกกันว่าลายโบใช่ไหมครับก็คือมันจะมีเส้นตารางเพื่อนๆเคยถ่ายรูปไหมมันจะมีเส้นกริดหรือเรียกว่าจุดตัด9ช่องมันก็จะมีเส้นวิ่งมาตัดกันใช่ไหมครับแนวนอนแนวตั้งถูกไหมครับนั่นแหละคล้ายๆแบบนั้นเลยแต่เส้นตัดสำหรับเกม Ragnarok มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับอันดับแรกนะเพื่อนๆลองดูแมปขวาบนนี้นะครับคำว่าเส้นกริดเนี่ยก็คือมันจะมีเส้นแนวนอนและแนวตั้งนะครับมันจะห่างกันทุกๆประมาณ40ช่อง อย่างเงี้ยเห็นไหมเราเดินอย่างเงี้ยเป็น1ช่องใช่ไหมครับเนี่ย1ช่อง1ช่องลงไปเรื่อยๆหรือจะเอาง่ายๆก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่เรายืนหาร40ลงตัวไม่ว่าจะเป็นแกน x แกน y นะครับก็คือจุดที่จะโบแป๊กอย่าเพิ่งท้อแท้หมดหวังสิ้นหวังหมดกำลังใจไปต่อไม่ได้นะครับใจเย็นๆนะ อันนี้แค่ทฤษฎีแต่เวลาทำจริงมันง่ายนะเดี๋ยวลองไปดูกันง่ายๆเวลาผมดูเนี่ยขวาบนนะครับลองสังเกตขวาบนนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู ขวาบนเนี่ยพอเราเดินใช่ไหมครับตัวเลขมันจะขยับเห็นไหมทั้งแกน x แกน y ใช่ไหมครับถ้าเราเดินเส้นเดียวมันก็จะไม่ขยับเส้นหนึ่งถูกไหม ทีนี้จุดนั้นแหละเป็นจุดที่เพื่อนๆต้องดูโอเคทีนี้มาถึงกันว่าจะดูยังไง ผมเอาแบบสิ่งที่ผมใช้แล้วเพื่อนๆเอาไปจำใช้ได้เลยนะครับโดยที่วิธีการนี้นะครับถูกต้องตามหลัก ศึกษาศาสตร์สุขศึกษาศาสตร์นะครับแล้วก็กลพละศึกษาศาสตร์รวมถึงไสยศาสตร์ด้วยนะครับใช้ได้เลยนะ เอาง่ายๆทุกๆ40คืออาจจะไม่ต้องหาร40นะครับจำไปเลยก็ได้ว่าทุกๆ40เนี่ย คือจุดโบแป๊กโอเคเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะครับผมมายืนตรงนี้เห็นไหมว่าตรงนี้40ถูกไหมครับไม่ว่าแกนไหนก็ตามนะถ้ามันขึ้น40ก็คือไล่ไปเลยทีละ step นะครับ40ต่อไปก็80บวกทีละ40อ่ะ40 80 120 160 200 240ถูกไหมครับจนกว่าจะหมดใน map นั้นๆมันแล้วแต่ map ว่ากว้างแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเปิดดู map ใหญ่มาอย่างนี้นะครับเอาข้างๆกันนะเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมพอเราเปิด map ใหญ่มาเนี่ยผมจะเดินอย่างนี้เปิด map ใหญ่แล้วทำก็อาจจะไม่ได้นะครับจริงๆวิธีการง่ายสุดคือเพื่อนๆดูตัวเลขครับเหล่ตานะอาจจะตาเหล่หน่อยนะครับช่วงแรกไม่ว่าจะแกนไหนก็ตามถ้าเกิดเหล่ตาไปปุ๊บเฮ้ย40เฮ้ย80อะไรเงี้ยนะครับก็เท่ากับว่าอย่าไปโบให้เดินออกมานะครับเนี่ยสังเกตไหมครับว่าผมเดินตรงขึ้นไปข้างบนนะครับเป็นแนวตั้งถูกไหมเห็นไหม นี่คือเส้นที่โบแป๊กยาวลงไปจนตั้งแต่บนยันล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอขีดเส้นให้เพื่อนๆดูก็ได้เข้าใจนะครับว่าเส้นกิจคือยังไงเดี๋ยวขีดให้ดูเลยนะครับ มาทีนี้เรามาดูนะครับ ผมจะลองลากให้ดูเพื่อจะได้เข้าใจจากภาพที่มันแผนที่ใหญ่เนาะเอาแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือเส้นกิจเส้นที่ 40 ถูกไหมครับ ทีนี้ต่อไปคืออะไรครับ 80 ถูกไหม80 นะครับ ผมก็เลยเดินเดินไปเรื่อยจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า 80 นะครับ นี่ตรงนี้ 80 ถูกไหมเดี๋ยวตี monster ก่อน <laughs> เห็นไหมโบแป๊กยังไง แล้วเวลาโบแป๊กยังไงครับ สังเกตไหมนี่ พอผมโบแล้ว monster จะโดนแค่ฮิตเดียวนะครับ เห็นไหมแล้วจะกระเด็นไปตัวเดียว โดนตัวเดียวและฮิตเดียวกระเด็นไปด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันอิงจากทุกที่ไม่ได้เพราะว่าบางเซิร์ฟเวอร์เขาก็จะปรับไม่เหมือนกันนะครับ ปกติเราจะโบทีหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับเบิ้ลก็คือมันจะเบิ้ล2ฮิตนะครับ ลองถอยมาดูตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้โบไม่แป๊กใช่ไหมลองโบดูนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นเลขซ้อนกันเพื่อนๆสังเกตไหมเมื่อกี้มันจะขึ้นเลขซ้อนกันใช่ไหมครับ2อัน ก็คือพูดง่ายๆว่าเราโบทีมันเท่ากับเบิ้ล แต่ทีนี้ถ้าเราโบแป๊กเมื่อกี้เห็นไหมมันเท่ากับว่าเราโบได้ตัวเดียว แม้ว่า monster จะยืนล้อมเราก็ตามครับ เราโบโดนแค่ตัวเดียว และโดนแค่1ฮิต และ monster กระเด็นออกไปไกล ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเราโบแป๊กบ่อยๆเนี่ย เราลาก monster มา5ตัว10ตัว เราอาจจะตายเลยก็ได้ ทีนี้จุดนี้ที่ผมยืนนะครับเป็น 80 ใช่ไหมทั้งเส้นเลยถูกไหมแนวตั้งนะครับผมขอลากเส้นให้ดูนะครับปึ๊บลงมานะครับปึ๊บไม่ตรงเลยเว้ย <laughs> เอาตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็แล้วกันเนาะโอเคเอาคร่าวๆนะครับ พอนี้ผมลากจากเขาเรียกว่าใช้แอปพลิเคชันนะครับ มันจะเห็นอยู่บน OBS ที่ผมอัดนะครับ แต่ว่าบนหน้าจอเกมมันไม่เห็นนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถเล่นแบบนี้ได้แต่อธิบายได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมขอเป็นว่าเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะก็ขยับไปอีกนะครับ ประมาณปุ๊บอันนี้ก็ทีละ40นะโอเคไหมนะครับเท่ากับผมขออนุญาตเป็นทีละ40ก็แล้วกันเนาะแต่อาจจะไม่ตรงนะครับ อันนี้เป็นการลากด้วยมือเปล่าๆนะครับเปล่าๆปี้ๆนะครับผม ทีนี้แนวนอนล่ะแนวนอนก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวลองดูก็ได้เอาตรง80เป็นหลักก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ80เดี๋ยวโบก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นคือมันจะไม่กระเด็นถ้าเราโบนอกเส้นกิจนะครับทีนี้เราลองขยับมาดูนะ70 80นี่80อันนี้คือแนวนอนละสังเกตไหมครับเนี่ยเส้นแนวนอนสมมติผมเดินมาอย่างนี้นะเห็นไหม80ตัวหลังนะครับตัวเลขหลังเนี่ยสังเกตไหมเพื่อว่ามันจะไม่ขยับนะครับลองสังเกตดูดีเนาะ เห็นไหมก็คือเป็นแนวนอนนั่นเองนะครับแสดงว่าจุดนี้คือจุดโบแป๊กนะ ทีนี้ผมก็ขอลากเส้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะครับฟืบปึ๊บ อันนี้คือ80นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ขออนุญาตลาก40เลยก็แล้วกันนะเอาแบบคร่าวๆนะครับ มันอาจจะไม่ตรงนะขออภัยด้วยนะเอาแบบพอเข้าใจนะ40ตรงนี้80ใช่ไหมเส้นต่อไปก็เป็นอะไรครับ120ถูกไหม120บวก40ก็เป็น160ใช่ไหมครับ มันจะขึ้นไปอย่างนี้นะครับ160ก็เป็น200นะครับมันอยู่ที่ขนาดของแมปด้วยนะครับ เราลองโบดูก็ได้นะว่ามันแป๊กจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับผม เห็นไหมมันก็โดนตัวเดียวโดนตัวเดียวกระเด็นและก็แค่1ฮิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะตายได้นะครับเห็นไหม ผมเอาบูมาปั๊มก่อนนะครับ ปึ๊บ มา โอเคไหมโดนตัวเดียวเห็นไหมครับแต่ทีนี้ในเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยคุณเอ็มครับถ้าเกิดผมเดินมาตรงนี้ดูจาก map นะตรงนี้มันโบแป๊กนะครับดูจากจุดใน map ก็คือตัวเลขเป็น80ถูกไหมครับหรือเราดูจากเส้นกิจตอนนี้ที่ผมทดลองมาให้ดูฮะมีรูปผมอยู่ใช่ไหมครับทีนี้เอ้าโบแป๊กนี่ว่า งั้นก็เดินลงมาตรงนี้นะครับโบแป๊กยัง เท่ากับโบไม่แป๊กแล้วใช่ไหมเอาโบเลยนะครับเห็นไหม มันก็จะโบได้ปกติโดยไม่แป๊กนะครับอันนี้อาจจะพูดละเอียดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะเผื่อเพื่อนที่ไม่เคยสายโบมาก่อนเนี่ยจะได้พอเห็นภาพนะครับแต่ว่าทำไมตอนโบหรือว่าทฤษฎีเนี่ยมัน ไม่ใช่โบแป๊กมันไม่ได้โบแป๊กแค่80อย่างเดียวนะมันมีความหนาของเส้นเห็นไหม สังเกตที่ผมขีดเส้นไหมครับมันมีความหนาถูกไหมนั่นหมายความว่าสมมติผมขยับตรงนี้ก็ยังโบแป๊กนะเนี่ยเห็นไหมยังอยู่ในเส้นเห็นไหมครับเนี่ยยังอยู่ในเส้นถามว่าอ้าวแล้วความหนาของเส้นเนี่ยมันกี่ช่องครับเอาไปแบบตัวเลขกลมๆเอาไปใช้นะครับก็คือ80แล้วก็บวกอีก4ก็คือ80ถึง85เนี่ยคืออย่าไปโบนะครับเส้นที่ผมลากทั้งหมดคือเส้นกิจมีความหนา5ช่องผมขอเขียนแล้วกันนะครับ เส้นล่างสุดนี่คือ40ถูกปะ เส้นต่อไปนะครับก็เป็น80ถูกไหมอันนี้80นะครับ ต่อไปก็คือ120ถูกไหม120บวก40ก็เป็น160นะครับ ทีนี้เส้นแนวตั้งบ้างล่ะแนวตั้งคือผมเขียนข้างบนแล้วกันเนาะ ก็เริ่มจาก40เหมือนกันนะครับแต่ที่ผมบอกจำได้ไหมว่ามันมีความหนานะผมขออนุญาตเขียนไปเลยแล้วกัน40ถึงเท่าไหร่ครับ45ถูกไหม ส่วนเส้นนี้นะครับก็เป็น80ถึง85ถูกไหม ต่อไปเส้นนี้ก็เป็น120ถึง120ถึง125เส้นนี้ต่อไปก็เป็น160นะครับถึง165ถูกไหมนะครับก็ไล่ไปอย่างนี้ไปเรื่อยทีละ40เส้นต่อไปก็คือ200นะครับถึง205ถูกไหมครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขยับใหม่ไหมเรารู้ใช่ไหมว่าตัวเมื่อกี้โบแป้งเราขยับมาปุ๊บเราตีเลยนะครับเห็นไหม ก็เท่ากับว่าโดนทุกตัวเห็นไหมครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เคลือบมาก็เลยตีผีไม่ค่อยโดนไม่ค่อยแรงนะครับทีนี้เพื่อนๆจะเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมแต่ผมขอลบอันสุดท้ายเนาะมันบังเขาเรียกว่ามันบังเส้นมันบังจุดแกน x แกน y เพื่อนๆนะครับในแมปเล็ก โอเคเห็นแล้วนะทีนี้เพื่อนๆนึกภาพออกแล้วเนาะว่ามันจะประมาณนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะดูยากหน่อยคือพอเพื่อนๆวิ่งเนี่ยเราให้เหล่ตาไปดูใช่ไหมครับเฮ้ย40 80 160 200นะครับ240เนี่ยโบแป๊กแรกๆอาจจะดูยากๆหน่อยแต่ทำบ่อยๆจะชินนะครับอย่างยกตัวอย่างนะสมมติผมวิ่งไปวิ่งมาแล้วมันตกมาที่นี่ผมจำได้ใช่ไหมครับคือจำได้แล้วอ๋อ มันมีช่องว่างอันนี้มันมีรูปตัวนี้นะครับคือพูดง่ายๆว่าเราจำแผนที่ได้วิ่งมา50รอบจำได้ไหมครับได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นแค่วันเดียวเนี่ยเพื่อนๆจะโบไม่แป๊กแล้วทีนี้เดี๋ยวเราลองวิ่งดูนะครับทีนี้เพื่อนๆลองดูนะว่าเอ้ยผมพูดไปเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่าคุณเนมโมเปล่า ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ AB ด้วยนะครับ โอเคนะครับแทงยูนะครับ แทงยูเดอร์นะ โอเคเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับฟึบ ผมเปิดไอ้ map ขึ้นมาด้วยนะ map อยู่ที่เดิมป่ะวะ ที่เดิมเนาะโอเคนะครับ ทีนี้เราลองดูว่าสมมติผมวิ่งมาตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆลองดูนะครับเลตาไปดู40เป้า เห็นไหมดูตัวเลขตรงข้างล่าง2ตัวนะครับไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าโบได้นะครับอาจจะเดินลาก monster นิดหน่อยนะครับเรารู้ว่ามันโบไม่แป๊กใช่ไหมก็ทำไงครับลากมารวมกันโบเลยครับป้าบป้าบเห็นไหมครับ มันก็จะแรงตามที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมลอง เพิ่มเจ้าตัว buff ไปด้วยก็ได้นะครับ จะได้เห็นความแตกต่างตอนการโบเนาะโอเค มาทีนี้นะครับ ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ปั๊มด้วยนะครับ1 2 3ไป เปิด map ขึ้นมานะครับ จะได้เห็นภาพนะไม่ใช่อะไรแต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ย เราใช้แค่ตัวเลขที่ผมบอกนะครับทีนี้ผมลองเดินมานะครับ เดินมานะครับจุดไหนโบตรงนี้เท่าไหร่ครับ40ถูกป่ะเนี่ยอยู่ในช่องเลยในเส้นเลยเห็นไหมครับผมลองโบดูซิมันแป๊กหรือเปล่านะครับเห็นไหมมันกระเด็นตัวเดียวเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ damage แค่ทีเดียวนะครับคือพูดง่ายๆว่าทั้งเส้นเนี่ยเห็นไหมมันแป๊กหมดเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆเดินไปเลยนะครับเนี่ยผมเดินมาไปเรื่อยนี่เห็นไหมตามเส้นเลยนะแป๊กหมดเลยนะครับไม่เชื่อลองรอมอนดูก็ได้นะครับ รอดูมอนนะครับตรงนี้คือ41ใช่ไหมลองดูบวกแป๊กจริงหรือเปล่าวะเห็นไหมครับกระเด็นเห็นไหมครับตีกี่ทีครับ3ทีกว่าจะตายนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับวิ่งไปปุ๊บ ทีนี้โบแป๊กไหมเรารู้ว่าเฮ้ยไม่แป๊กว่ะนะครับไล่อีกสักหน่อยนึงตีเลยนะครับเห็นไหมไม่แป๊กเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแต่ว่าจริงๆก็พยายามรวมมอนให้ได้เราจะได้ โบไม่กี่ครั้งไม่กี่ฮิตนะครับ ทีนี้เราวิ่งอีกทีนี้ลองดูใหม่นะครับ80เฮ้ยมันแป๊กว่ะนะครับลองดูตัวเลขขวาบนนะเฮ้ยมันแป๊กว่ะขยับมาเฮ้ย จุดนี้ได้นี่ว่ะเอาโบเลยนะครับป้าบป้าบเห็นไหมครับ พูดง่ายๆว่าสมมติเพื่อนๆเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยวิ่งมาตรงนี้ประมาณ20รอบเนี่ยถามว่าเพื่อนๆจะรู้ไหมว่าตรงนี้คือแป๊กทั้งเส้นเลยถูกไหมครับวิ่งมาปุ๊บเฮ้ยคาลากขึ้นบนเลยว่ะถูกป่ะแล้วก็โบตรงนี้เลยนะครับมันจะกลายเป็นว่าเราจะจำได้เลยว่าตรงเนี้ยไม่แป๊กนะครับนึกภาพออกไหม เห็นไหมอันนี้คือวิธีใช้นะครับ แต่ผม stream อ่ะส่วนใหญ่อ่ะ บางทีเราดูหลายผม stream ปุ๊บผมจะดูหลายช่วงเนาะทั้งเว็บทั้งแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีโอกาสโบแป๊กอยู่นะแต่เพื่อนๆ ที่ลองดูจะไม่แป๊กนะครับถ้าใช้ step นี้ตรงนี้180 ไม่แป๊กใช่ไหมครับเราเดินขยับนิดนึงนะครับรวมมอนนิดนึงนะครับแล้วก็โบไปเลยครับป้าบเห็นไหมครับสบายไหมครับ แต่จริง Knight ที่เป็น Lord Knight อย่าลืมใช้เจ้าตัว skill นี้ด้วยนะครับเพิ่มความแรงนะ มาเดี๋ยวเราลองเดินมาดูก็ได้นะครับเดินดูทีนึงตัวนี้แป๊กไหมเพื่อนลองดูนะครับลองดูตัวเลขแป๊กไหม ตัวนี้แป๊กไหมครับไม่แป๊กใช่ไหม โบเลยนะครับป้าบเห็นไหมครับ ลองวิ่งใหม่ทีนึงตัวนี้แป๊กไหมนะครับลองสังเกตแป๊กไหม ไม่แป๊กใช่ไหมโอเครวมมอนเสร็จตีเลยครับเห็นไหม นี่ถ้าเคลือบมาก็ฮิตเดียวเลยนะที่นี่นะครับ ทีนี้เราวิ่งมาดูขวาบนนะครับขวาจอเห็นไหมว่ามันร้อยเท่าไหร่150ถูกไหมครับแสดงว่าไม่ใช่นี่4 3 12 4 4 16ใช่ไหมอ้าว160แป๊กนี่หว่าเห็นไหมพอเราแป๊กเราก็เดินมานะครับเนี่ยตอนนี้ผมเดินมา160แป๊กใช่ไหมครับ ตรงนี้ไม่แป๊กถูกไหม ตรงนี้ไม่แป๊กใช่ไหมครับเอาลากมานะครับ เนี่ยเราก็ตีเห็นไหมครับไม่แป๊กนะครับเห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> ไม่เป็นไรเรากำลังทดสอบให้เฉยนะครับ โอเคเอาใหม่นะครับทีนี้ลากมานะครับ40นี่เราเมื่อกี้เราบอก40แป๊กใช่ไหม460ก็แป๊กนะครับแล้วก็เดินขยับมานะครับนี่ตามเลขนะแล้วก็โบครับปุ๊บ เห็นไหมแค่นี้เองนะครับแล้วก็เก็บของแล้วก็วิ่งถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์นะครับหรือพูดคุยมาถ้าเกิดใครทราบแล้วขออภัยด้วยถ้าเกิดใครยังไม่ทราบลองเอานำวิธีนี้ไปใช้นะครับแล้วก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยเล่น Knight สายโบได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้นอย่าลืมฝากกดติดตามนะแล้วก็ stream ของผมเนี่ยประมาณ 3 ทุ่มแทบทุกวันเลยนะครับถ้าไม่ติดธุระอะไรฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเด้อ ขอทุกคนโชคดีครับ